รัฐบาลเตรียมความพร้อมการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุหรือพระเขี้ยวแก้วจากสาธารณรัฐประชาชนจีนมาประดิษฐานที่ราชอาณาจักรไทยชั่วคราวระหว่างวันที่ 4 ธันวาคม ปี 2567 ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2568 รวม 73 วันเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และในโอกาสครบรอบ 50 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนในปี 2568 โดยรัฐบาลได้จัดพิธีบวงสรวงการสร้างมณฑปประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วที่บริเวณท้องสนามหลวงและจะเปิดให้ประชาชนได้กราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม ปี 67 ถึง 14 กุมภาพันธ์ ปี 68 เวลา 7 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาในงานยังมีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 8 กรกฎาคม